โบ๊ะเข้าให้โอ้โหเงียบเลยฮะ จังหวะอย่างนี้โอ้ย 11,807 บาทนะมาเพื่อนๆไปที่เบสวัสดีครับผมอยู่กับเฮียหมีฮะวันนี้มากับเกมกิเลนครับเพื่อนๆ เอ้ยทุนมา 2,500 นะวันนี้มา ไปครับเปิดที่ bet 50กันก่อนเลยจังหวะนี้ เอาเรียบร้อยเปิดไป bet 50เข้าฟรีฮะมาหน่อยมาเลยฮะจังหวะเนี้ยขอเกิดครับขอเกิด ขอเกิดมา9หมุนคูณ2ฮะ ดอกแรกฮะเงียบไปฮะตามระเบียบฮะ ดอก2ฮะมาแล้วสวย ตัวไหลอยู่ไหนไหลต่อใส่ต่อไปหน่อยมา ไปหน่อยไปหน่อย ไปต่อฮะ ใครที่เข้ามาชมเฮียหมีเป็นครั้งแรกนะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเฮียหมีไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆมา เอาหน่อยฮะ คูณ5เข้าไปแล้ว เหลืออีก6หมุนนะ แต่ว่ายังเงียบๆอยู่ยังไงต่อฮะ ไหลหรือเปล่าสวยไหลอยู่ฮะ20คูณ7 140 บาทสวยงามจัดฮะท่านผู้ชม มาแล้วอีก20 180คูณไปสวยงามจัดฮะดอกนี้100คูณ11เป็น 1,100 ฮะสวยทุนมาอยู่ 2,500 นะวันนี้นะท่านเพื่อน ไปกันยาวๆฮะวันนี้ ไปอีก3หมุน เอ้ยดอกนี้ไหลสวย ยังไงต่อมาหรือเปล่าไหลต่อไหม10ไหลต่อได้ไหลต่อฮะ ยังไงต่อดอกนี้ท่านผู้ชม500คูณ 8,500 ไปแล้วฮะ เอาเรื่อง ยังไม่หยุดนะยังไหลอยู่นะ เอาดิโอ้โห 11,170 ไปดิ ไปต่อดิอีก2หมุนฮะ ยังไม่มาฮะหมดแล้ว เอ้ยดอกสุดท้ายยังไหลให้กันอยู่ฮะ105 บาท โบ๊ะเข้าให้โอ้โหเงียบเลยฮะจังหวะอย่างนี้โอ้ย 11,807 บาทนะมาเพื่อนๆไปที่เบ็ด100กันต่อเลยแล้วกันฮะ สวย ขอไหลๆมาเพื่อนๆเบ็ด100ฮะพี่ว่าไง เบ็ด100พี่ว่าไงฮะ วันนี้ขอกำไรกลับไปเยอะๆหน่อยแล้วกันนะวันนี้เฮียหมีลงทุนเยอะนะ 2,500 เลยนะเพื่อนๆสวย กิเลนวันนี้นะเวลา10 โมงนะเพื่อนๆวันที่30นะ วันที่30เดือน6นะ ไป มาดีจัดฮะในเวลาช่วง10 โมงนะ มา bet 100จะล่วงหรือจะรอดฮะ ขอกำไรสัก20,000กว่าสัก30,000แล้วกันมาวันเนี้ย ขอสัก2-3 หมื่นแล้วกันมา ยังไม่ไหลเลยนะท่านผู้ชมยังไม่ติด combo เลยว่ะ อยากเห็นเกมนี้ติด combo แล้วเว้ยเฮ้ย จะโหดเหมือนสาวทำสาวใจหรือเปล่าฮะ มา ไปกันต่อยาวๆ เปิดโบดูด้วยดิ เปิดโบดิจังหวะเนี้ยเอ้ยเปิดโบดิ มา ยังไม่เอาจริงแล้วฮะน้องๆจังหวะนี้นะ bet 100รู้สึกว่าจะไม่จ่ายเลยนะยังเงียบๆอยู่นะเพื่อนๆ โอ้โห อยากให้มันจ่ายนะอยากรู้ว่า bet 100แม่งกับ bet 50นะอันไหนจะจ่ายดีกว่ากันนะเพื่อนๆ เอาดิยังเงียบๆอยู่อ่ะ แม่ โห bet ทีละ100ฮะได้ทีละ30ฮะขาดทุนยับเยินฮะท่านผู้ชม ไป ได้ทีละ30 40 บาทอย่างเงี้ย เอาดิกดทีละ100ฮะเสียตาละ70เลยนะท่านผู้ชม สวยติด combo ไปไอ้หนู แหม่ติด combo ให้กันหน่อยก็ไม่ได้นะ20,000วันนี้เฮียหมีจะได้ไหมฮะ ไปกันยาวๆฮะแจ็คแถว2 10แถว2โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ไม่มาฮะ สวย300แหมเรียบร้อยนี่ไงตกมาแล้ว scatter เอาดิเอาดิเท่าไหร่ฮะดอกนี้กี่หมุนวะ9หมุนเหมือนเดิมวะท่านผู้ชมคูณ2มามันต้องแตกแล้วแหละ มันต้องแตกแล้วแหละ เอาหน่อยเอาหน่อยมาเพิ่มอีก1หมุนฮะ เพิ่มอีก1หมุนยังไงต่อไหลต่อใส่ต่อไปดิ ไหลต่อใส่ต่อไปดิ ไหลต่อใส่ต่อไปดิไอ้หนูเอ้ยเอไหลต่อฮะจังหวะนี้20,000ขึ้นมา20,000ขึ้นมาสวย กำไรแล้ว เอาดิ เอาดิ นี่ไงนี่ไงมา30,000กว่าฮะ เหลืออีก8หมุนเอาดิคูณ17แล้วฮะโอ้โหเป็น9หมุนเหมือนเดิมฮะแล้วเพื่อนๆมาแตกแสนไปไอ้หนูเอ้ย bet 100ทำงานหน่อยลูกรักไป ไปฮะไหลต่อใส่ต่อโบ๊ะ สวยงามฮะ สั่งได้อย่างใจหวังฮะเพื่อนๆ เอ้ย1,250ไปก็ต่อ ฉ่ำโบ๊ะฉ่ำบ้าหน่อยมาเร็ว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  อีก6หมุนเอ้ยบวกเพิ่ม1เป็น7เอาดีไอ้บ้า มันจะโหดเกินไปซะแล้วฮะกิเลนฮะวันนี้ 10ไหลฮะเคไหลต่อไหมแถว2ไอ้หนูเคแจ็คเคแจ็คโอ้โหเปลี่ยนเป็น A ไอ้บ้า แหม นึกว่าจะได้ K ได้แจ็คอย่างงี้นะ นี่ไง K มาฮะสวยคูณ23,800ยังไงต่อ เหลืออีก4หมุนนะหมดฟรีนี้เฮียว่าเลิกดีกว่าฮะ กำไรเยอะจัดเลยนะวันนี้ มาดิอีก2หมุนฮะขออีกสักดอกใหญ่ๆไป เออสวยไหลต่อหน่อยมาเพื่อนรัก ไหลต่อหน่อยมาเพื่อนรักไม่ไหลว่ะ หมุนสุดท้ายฮะ หมดฟรีนี้เฮียหมีเลิกนะน้องๆนะผู้ชม โอ้24,000ฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูเฮียหมีครั้งแรกนะเฮียฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเฮียหมีไว้ด้วยละกันนะ สำหรับวันนี้เฮียหมีขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ